สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมพีมนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพาเพื่อนๆ ไป ทำออปชันให้กับอุปกรณ์สวมใส่ที่ได้มาจาก Dungeon Horror Toy Factory Level หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับอ่าซึ่ง อ่าซึ่งจริงๆอ่ะไอวิธีทำเนี่ยมันก็ไม่ยากนะ แต่ก็หลายๆคนก็คือยังไม่รู้นะครับว่า ไอเทมหลายๆชิ้นที่มัน drop จากในดันนั้นน่ะคือจริงๆมันออฟได้เกือบทุกชิ้นเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะมีรูปให้ดูนะครับ แต่เดี๋ยวตอนนี้ก็ขอพูดเรื่องการเตรียม ไอเทมที่จะใช้ออฟก่อนนะ อ่าก็คือ การที่จะออฟได้คือเราต้องใส่อุปกรณ์ชิ้นนั้นได้ด้วยนะอ่าอย่างอันนี้ก็คือดาบล่มนะ ที่ผม จะเน้นๆเลยเพราะว่า เห็นคนถามกันในกลุ่มเยอะมากเลยนะสำหรับไอ ไอเทมเนี้ยว่ามันออฟยังไงนะ อ่าอย่างเนี่ยอย่างของผมก็จะเป็นออฟ sharp สี่อ่าประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวทีนี้ก็มาดู กันก่อนนะครับ ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างก็คืออย่างแรกก็คือตัว ตัวละครที่ต้องเอาไปคุยกับ เอ็น พี ซี อ่ะคือมันต้องใส่ไอเทมที่จะออฟได้ด้วยนะ อ่าแล้วก็ไอเทมอีกชิ้นหนึ่งที่ต้องเตรียมก็คือเหรียญ Buddy Coin นะครับ หรือก็คือไอเหรียญที่มัน drop จากในดันนั้นนั่นแหละ คือถ้าใครแบบเวลยังไม่ถึงไปลงไม่ได้ก็ซื้อเอาได้นะครับ ซึ่งปกติก็ถ้ามีเงินถึงก็ซื้อกันอยู่แล้วนะ ไม่รอร้อยสี่สิบหรอกแล้วค่อยไปหาของมาใส่ก็คือซื้อดาบล่มมาแล้วก็ซื้อเหรียญมาออฟได้เลยนะครับ ถ้าเงินถึง อ่าอย่างราคาในตลาดตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ เค โอ นะ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ สี่หมื่น นะครับ อ่าก็คือใช้ สิบห้า เหรียญนะ สิบห้าคูณ สี่หมื่น ก็ หกแสน อ่าประมาณนี้ ก็คือไอเทมบางชิ้นมันออฟได้สามช่องเลยนะ ก็ต้องเตรียมไป สี่สิบห้า เหรียญ อ่าอะไรประมาณเนี้ย ก็คือช่องละ สิบห้า แต่อย่างอาวุธก็คือออฟได้ช่องเดียวนะครับ ก็ใช้แค่ สิบห้า เหรียญพอ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ลองส่อง ไอเทมที่มันออฟได้อยู่นะ อ่ะอย่างอันแรกเลยก็คือดาบล่มเนาะ อ่ะเนี่ยเห็นป่ะเปล่าๆเนี่ยก็ประมาณ แปด เอ็ม เนาะ ถือว่าถูกถูกมาเยอะมากเลยนะเนี่ย เอาจริงๆคือเมื่อ สองสาม วันก่อนเห็นประมาณ สิบ เอ็ม อ่ะเดี๋ยวก็ไปดูช่องหลังๆนะ อ่ะอย่างอันนี้ก็คือเขาบวกเก้าด้วย แล้วก็ อ่ะอันนี้น่าจะออฟโหดนะ โหดไหมเนี่ย Attack Speed แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆมีโหดกว่านี้นะ คือ Attack Speed บวกหนึ่งเลย หนึ่งหน่วยอ่ะ เหมือน เหมือน ออฟ costume อ่ะ Attack Speed บวกหนึ่ง ออฟ ออฟปีก Attack Speed อ่ะ เออ ประมาณเนี้ย อ่ะอย่างอันเนี้ยก็จะออฟ อันนี้เหมือนจะไม่ค่อยดีนะ ออฟ Fighting Spirit เออ ประมาณนี้ เนี่ยมี Fighting Fighting อ่ะอย่างอันนี้ก็จะเป็นออฟ M Attack สามเปอร์เซ็นต์ ก็ เหมือนจะดีแต่ก็ ไม่ไม่น่าจะดีนะ เท่าที่ผมคิด อ่า นี่อันนี้นี่ spell เนี่ย ออฟ spell เนี่ย โหดอยู่ ยี่สิบห้า เอ็ม เอง อ๋อแต่เหมือนออฟ spell ขั้นแรกๆนะครับ คือถ้าขั้นสุดก็คือ spell เก้าอ่ะ M Attack บวกสามสิบหน่วย อืม ประมาณนี้ อ่ะอย่างไอเทมอื่นๆที่สามารถออฟได้ก็จะมี นะครับอันเนี้ยก็น่าจะมีเนี่ยลุดโรสจริงๆ อ่านว่าลุดหรือรัดวะเนี่ยอ่าเนี่ยรัดโรสลุดโรสเนี่ยคือจริงๆมันออฟได้นะแต่ก็คือเขาก็ไม่ออฟกันนะ เพราะว่า มันสามารถเอาไปอัพขั้นได้อีกอะเป็นโบเซรีน ซึ่ง ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเห็นขายในตลาดนะอ่ะโอเคนะ มีขายพอดีนะ นี่ชี้ให้ดูเลย คือไอโบเนี่ยจริงๆออฟได้นะ แต่ก็คือ ถ้าใครรู้วิธีทำโบเราจะรู้ว่ามันโคตรของโคตรแพงเลยในการเอามาออฟเนี่ย คือถ้าเกิดออฟเน่าเนี่ย คือมันมีวิธีรีออฟอยู่นะ เดี๋ยวผม พูดท้ายคลิปนะ ตอนพาเดินไปทำนะ เดี๋ยวขอข้ามไปก่อน อ่าเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย ราคาเดิมๆเนี่ยสองร้อยห้าสิบ เอ็ม เนาะ แบบแพงจัดๆเลย อ่าเดี๋ยวก็ส่องคร่าวๆเท่านี้อ่ะเดี๋ยวมีอีกส่วนหนึ่งอ่ะเครื่องประดับ อันนี้เหมือนจะไม่มีขายนะ ไอ้เครื่องประดับ top สุดของ ของดันเนี่ย Evil Spirit Glove เหมือนไม่ค่อยมีคนขายนะ ส่วนใหญ่ก็จะขายเป็น เป็นไอเทมแยกอะ่ะ แล้วต้องเอามารวมเอาเอง อ่ะอย่างเนี้ย Heart My คาย Heart อ่ะอะไรประมาณนี้ เนี่ยซึ่งไอ้จริงๆไอ้พวกเนี้ยคือออฟได้หมดเลยนะ อันเนี้ยแบบอย่างเครื่องประดับเนี่ยออฟได้สามช่องนะ แต่ก็คือมีโอกาสล้มเหลวนะ ถ้าล้มเหลวก็มีโอกาสที่ไอเทมจะหาย อ่ะก็ประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยว พอเดินไปถึงตรง เอ็น พี ซี เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูอีกที อ่ะวิธีไปออฟก็คือไปที่เมือง ไปที่เมืองหิมะอะครับ เมืองลุยตี้อ่ะตอนนี้คือผมอยู่ channel หนึ่ง เมืองชาออสอยู่นะไม่ใช่เมืองชาออส เมืองพอน อ่ะถ้าผมเลือกตัวแล้วเข้าใหม่อีกรอบอ่ะ มันน่าจะเข้าไม่ได้ อ่ะเนี่ย ผมก็จะไปเมือง อาเดบารันก่อนนะครับ เนี่ยวิธีย้ายเมืองแบบรวดเร็วนะ ไม่ต้องซื้อวาร์ป ถ้าใครมาไอเนี่ยแบบ วาร์ปมาก็คือให้วาร์ปจากพอนเทล่าไปกิฟเฟนเสร็จแล้วกิฟเฟนมาอาเดบารันนะเสร็จแล้วก็มาตรงเกาะกลางตรง ขวาบนของเกาะกลางอ่ะเราก็จะเห็นซันตาคลอสตัวนี้นะครับ อันไหนพิกัดก็แถวแถวหนึ่งหกหกหนึ่งหกแปดอ่ะก็คุยกับซันตาคลอสเลือกตัวเลือกที่สองนะก็คือไปเมืองลุยตี้ อ่ะพอมาถึงปุ๊บมันก็จะอยู่นอกเมืองแล้วก็ให้ เดินขึ้นมาด้านบนนะครับ เพื่อที่จะเข้าเมือง อ่ะเดี๋ยวผมก็จะ ชี้ให้ดูนะว่า เอ็น พี ซี off อ่ะเนี่ยมันอยู่แถวๆมุมขวาบนตรงนี้แบบ นอกเมืองแหละ แต่ทีนี้ผมจะใช้ระบบ navigation เอานะ เพื่อที่จะ ดูง่ายๆนะอ่ะ เอ็น พี ซี ก็จะชื่อว่า Black Beard Joe นะครับ ผมก็จะ search แค่อ่ะพิมพ์ว่า Black ไปแล้วก็ บี อี เอ น่าจะเจอแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าพิมพ์ว่า black นี่คือเยอะมากเลยนะ อ่านี่อยู่อันนี้ลองสุดท้าย อ่ากดปุ่มค้นหาไป อ่าปุ๊บเห็นไหมเนี่ยอยู่แบบหูแบบขวาบนเลยก็จะมีลูกศรในแมปขึ้นให้ด้วยนะว่า เดินไปยังไงนะครับ แต่ มันไกลอ่ะผมก็วิ่งเอาแล้วกัน อ่ะ วิ่งมาให้ ให้ใกล้ๆหน่อยนะ แล้วค่อยเดินเอา โอเค น่าจะใกล้พอแล้ว เดินช้า กดอันนี้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะพอเราเดินมาถึงจุดที่มี เอ็น พี ซี off อยู่เราก็จะเห็นว่ามันก็มี เอ็น พี ซี ตัวอื่นที่เกี่ยวข้องก็อยู่ใกล้ๆด้วยนะ ก็คือมันอยู่จุดเดียวกันหมดเลยนะสำหรับ เอ็น พี ซี ที่มันเกี่ยวกับการทำไอเทม ในดัน Horror Toy Factory อ่ะ อ่ะอย่างตัวแรกสุดอ่ะที่ผมจะชี้ให้ดูก็คืออ่านตัวนี้แล้วกันตัวล่างสุดชื่อบิลลี่ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็น เอ็น พี ซี ที่เอาไว้แลกเหรียญ Buddy Coin เป็นไอเทมต่างๆนะครับ ก็มีอะไรบ้างก็ลองไปศึกษาเพิ่มกันเอาเองนะ ผมก็จะไม่ได้เน้นในคลิปนี้เท่าไหร่ อันนี้หลักๆก็จะเป็นเนี่ยไอ้กุหลาบเนี่ยรัดโรสอันนี้เนี่ย ใช้เหรียญ Buddy Coin ห้าร้อยเหรียญ ก็ตีเป็นเงินก็ประมาณ ยี่สิบ เอ็ม นะเซิร์ฟเวอร์ Chaos ก็ ยี่สิบ เอ็ม แล้วก็เอาไปบวกเก้าบวกเก้าแล้วก็ไปซื้อเหรียญมาอีกพันหนึ่งแล้วเพื่อที่จะแลกเป็นโบเซรีนอ่ะวิธีแลกโบเซรีนก็คือ อันเนี้ยคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวข้างบนเนี่ย อันเนี้ยมันก็จะมีบอกนะอันเนี้ยค่าต้องการเซรีน ribbon อ่ะประมาณนี้ เนี่ยเขาก็จะบอกเนี่ยใช้เห็นว่าใช้เหรียญ Buddy Coin พันเหรียญแล้วก็เนี่ยรัดโรสบวกเก้าเนี่ยแล้วก็จะได้โบเซรีนมา ซึ่งไอโบเซรีนเนี่ยคุณสมบัติของมันน่ะก็คือ ดูดเลือดด้วย damage เวทเนาะเวลาฆ่ามอนได้อ่ะคุณสมบัติคร่าวๆก็ประมาณเนี้ยแล้วก็ยิ่งตีบวกเยอะก็จะมีเพิ่ม M Attack ให้ด้วย ก็คือเป็นไอเทมเทพของสายเวทนั่นเอง อ่าส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นเนี่ยถุงมือ Evil Spirit Glove ก็คือหลักๆก็คือสามารถใช้ skill Fiber Lock ได้นะก็คือ skill พ่นใยเอาไปล็อกขาฝ่ายตรงข้ามให้ทำให้ไม่สามารถขยับได้แล้วก็ ลุมกระทืบเลยนะใน พี วี พี Guild War อะไรก็ว่าไป อ่ะอันนี้ก็คือเนี่ย อ่ะใช้ของค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะซึ่ง เนี่ยก็คือเนี่ย เหรียญ Buddy Coin พันเหรียญเนี่ยพันเหรียญก็คือเซิร์ฟผมก็ประมาณ สี่สิบ เอ็ม เนาะพันเหรียญ สี่หมื่นคูณพันก็ได้ สี่สิบ ล้าน แล้วไอ ของอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นพวกเครื่องประดับนะซึ่ง ก็ชิ้นหนึ่งประมาณ สิบ เอ็ม ต้นๆอ่าประมาณเนี้ยรวมๆในการทำก็ประมาณเจ็ด ประมาณ แปดสิบ เอ็ม เนาะในการทำถุงมือ Evil Spirit Glove อ่าประมาณนี้ อ่าส่วน เอ็น พี ซี ตัวหลักเนี่ยในการทำ option ก็จะเป็นตัวนี้นะครับอ่าตัวกลางเลยชื่อ Blackbeard Joe เนี่ยซึ่งพอเราคุยไปเห็นว่าเราจะเห็นว่าเนี่ย มันมี มันออฟได้ทุกช่องเลยเนี่ยก็คือเครื่องประดับอาวุธหมวกอ่ารองเท้าเนี่ยเห็นป่ะ แต่ก็คือเราต้องใส่ไอเทมที่จะออฟด้วยนะครับแล้วก็คุยมันถึงจะออฟได้นะครับ อ่าอย่าง ที่ออฟกันบ่อยๆก็จะเป็นอาวุธเนาะเพราะว่าราคาถือว่าถูกสุด ก็คือสามารถหามาออฟได้เรื่อยๆนะคือถ้าได้ออฟเน่าก็คือ โละทำใหม่เอออะไรประมาณเนี้ย คือถ้าได้ออฟไม่ดีก็คือต้องหาชิ้นใหม่มาทำมาทำออฟเลยนะครับอันนี้ก็คือข้อควรระวังนะ ก็ถ้าเกิดได้ออฟไม่ดีก็อาจจะต้องแบบเสียเงินกันแบบเยอะมากอ่ะ อันเนี้ยอย่างถ้าผมจะออฟดาบร่มผมก็คุยไปเนี่ยก็ ก็ออฟไป ก็คือคุยคุยตามขั้นตอนแบบก็ค่อยๆอ่านก็ได้นะมันก็ไม่ได้ ยุ่งยากอะไร อ่ะเดี๋ยวผมก็จะขึ้น ขึ้นรูปให้ดูนะว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็อันไหนมันออฟมีโอกาสติดออฟไหนบ้างอ่ะปึ๊บ อ่านี่ เดี๋ยวก่อนนะผมขออนุญาตทำให้มันใหญ่ๆก่อน ทำรูปใหญ่ๆไปเลยเพื่อนๆจะได้ดูง่ายๆอ่า นี่นะครับก็คืออ่าเนี่ยเห็นว่าเราจะเห็นว่า ไอโบเซลินริบบอนอ่ะกุหลาบรัดโรสอ่ะแล้วก็มีรองเท้า Shadow Walk เนี่ยก็คือ สามารถออฟได้ทั้งช่องสามแล้วก็ช่องสี่นะครับโดยช่องสี่ก็จะเป็นพวกออฟแบบ อ่ามีโอกาสติด Fighting Spirit ออฟ Sharp ออฟ M Attack ออฟ Spell ออฟ Attack Speed นะครับส่วนช่องที่สามก็จะเป็นพวก stat ต่างๆอืมประมาณนี้ อ่าส่วนดาบร่มก็โอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับทั้งช่องสี่อย่างเดียวนะดาบร่มออฟได้เฉพาะช่องสี่ อ่าก็จะมีเนี่ยออฟ Fighting Spirit ออฟ Sharp ออฟ M Attack ออฟ Spell ออฟ Attack Speed หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วออฟ Attack Speed บวกหนึ่งหน่วย อ่าซึ่งไอ้ส่วนของดาบร่มเนี่ยไอ้ที่ออฟแพงๆน่าจะเป็นออฟ Attack Speed หนึ่งหน่วยนะครับ อันนี้น่าจะแพงสุดเลยเพราะว่ามันดีกว่า Attack Speed หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แบบมากๆถ้าใครที่ยังงงเรื่อง Attack Speed อยู่ก็อาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มนะว่ามัน เป็นยังไงบ้างคือสูตรมันค่อนข้างซับซ้อนเลยอ่ะก็คือแต่ก็คือแบบ สาย เอ จี อ่ะเอาที่มันบวกเป็นหน่วยอ่ะขึ้นเยอะกว่านะ อืมประมาณเนี้ย ไม่ใช่เฉพาะสาย เอ จี อ่ะคือทุกสายแหละก็คือเอาที่เป็นแบบบวกหนึ่งหน่วยอ่ะมันจะเห็นผลเยอะกว่านะสำหรับช่วง Attack Speed แบบหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นไปอะไรประมาณเนี้ย อ่าแล้วอีกออฟหนึ่งที่น่าจะแพงก็คือน่าจะเป็นออฟ spell นะครับ spell หกถึงเก้าเนี่ยคือถ้าเกิดได้ จริงๆได้แค่หกก็แรงนะเออ เพราะว่ามันเพิ่ม damage เวทค่อนข้างเยอะนะเยอะกว่าแบบเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะ แบบเป็นเปอร์เซ็นต์คือแบบ สมมุติแบบ M Attack เราสามร้อยเงี้ย สามเปอร์เซ็นต์ คือ เก้าหน่วยคือมันดูน้อยๆไงไม่รู้นะ เออก็เลยเอาแบบเป็นหน่วยๆไปเลยดีกว่าอย่างหกถึงเก้าเงี้ยอย่างหก ออฟ spell หกจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่ spell เก้าอ่ะ spell เก้าคือแบบ M Max Attack บวกสามสิบอ่ะคือเยอะมาก ก็ประมาณนี้นะครับส่วน เครื่องประดับเนี่ยก็จะเป็น นะครับ Heart My Kind Heart อ่าตะเกียงแดง Red Lantern แล้วก็มี Evil Spirit Globe นะครับก็จะเป็น option แบบ เป็นพวกบวก stat ซะส่วนใหญ่นะแต่เราจะเห็นว่ามันมีโอกาสล้มเหลวนะครับซึ่งก็ ระวังดีๆนะครับว่า จะกล้าไป ยัดออฟมันไหมซึ่งดูแล้วดูดูแล้วแบบ stat มันก็ไม่ได้บวกเยอะอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องลองเสี่ยงกันเอาเอง อ่าเดี๋ยวที่จะพูดถึงต่อไปก็คือวิธีการ re off นะครับซึ่งอันเนี้ย ผมบอกไว้ก่อนนะว่ามันเป็นวิธีที่เขาใช้กันที่เซิร์ฟเวอร์ ของค่ายเก่านะที่ ของมันแบบค่อนข้างเฟอร์แล้วอ่ะเออ อันเนี้ยก็คือเขาบอกว่า ถ้า ถ้า item แบบได้ออฟเน่าๆอ่ะให้เราไป ยัดการนะครับแล้วก็ไปถอดแบบใช้มะละกอถอดอ่ะ แล้วมันจะได้การ์ดกับ item แยกออกมานะครับซึ่งมันก็จะ re ออฟให้ด้วยแล้วเราก็ค่อยเอาไปออฟใหม่เออประมาณเนี้ย ซึ่งไอ้วิธีเนี้ย มันจะเป็นแบบว่า คือถ้าเรา ยัดการ์ดแบบการ์ดธรรมดาลงไปอ่ะมันจะใช้มะละกอแบบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองลูกไม่ได้นะครับในการ re ออฟคือเหมือนแบบเราต้องเตรียมการ์ดบอสเอาไว้ยัดแล้วถอดเนี่ยเพื่อที่จะ re ออฟเอออันเนี้ยก็ ลองดูนะอันนี้คือข้อมูลไอ้ที่ผมกำลังพูดเนี่ยคือผมหามาจากเว็บบอร์ดของ Prontera นะเพื่อนๆก็ลองไป ไปลองกันเอาเองนะไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้จะทำได้หรือเปล่านะครับซึ่ง ไอการทำแบบนี้มันใช้งบประมาณค่อนข้างสูงไงซึ่งผมก็ไม่มีปัญญาไปลองให้ดูหรอก อันนี้เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะก็ เขาบอกประมาณว่า เนี่ยอย่างไอโบเซรีนอย่างเงี้ย เนี่ยโบเซรีนเนี่ยเราจะเห็นว่า มันค่อนข้างแพงเลยเนาะเพราะว่าแบบกว่าจะทำได้ก็คือต้องเอากุหลาบไปบวกเก้าแล้วก็ต้องเอา เอาเหรียญอีกพันเหรียญอะไรเงี้ยแล้วก็ ไอโบเซรีเนี่ยการที่จะทำให้มันโหดๆก็ต้อง บวกเกิน จุดปลอดภัยขึ้นมาอีกเออมันก็แบบหมดเงินค่อนข้างเยอะแล้วจะให้มาแบบ ถ้าสมมติแบบออฟติด Fighting Spirit ขึ้นมาอย่างเงี้ยโอ้โหแบบนี่เครียดเลยนะแบบมันจะเสียราคาแบบมากๆเลยมันก็เลยต้องแบบ ต้องแบบพิจารณาเอาว่ารีออฟหรือทำใหม่จะคุ้มกว่ากันนะครับเอออันเนี้ย ซึ่งเซิร์ฟเก่าอ่ะเขาใช้วิธีกันประมาณว่า มีการบอสอ่ะเอาไว้ <laughs> เอาไว้ยัดเล่นนะพอยัดเสร็จแล้วก็กดถอดออก ให้มันแบบว่า รีออฟใหม่ได้แล้วก็ไปรีออฟ อะไรประมาณเนี้ย เออก็ลองไป หาข้อมูลดูกันนะครับผมก็คงยังไม่สามารถลองให้ได้แต่ที่แน่ๆคือ ออฟอะ ตามหลักการปกติอะคือมันรีไม่ได้ไงคือถ้าเกิดแบบได้ออฟเน่ามาอย่างเงี้ยก็คือต้อง ซื้อ ไปซื้อหรือไปหามาใหม่เพื่อที่จะมา เอาออฟที่เราต้องการนะอ่ะเนี่ยพูดง่ายๆเลยคืออย่างดาบล่มเงี้ยคือถ้าเกิดแบบ ได้ออฟไม่ดีอย่างเงี้ยเมื่อกี้ ดูในตลาดอ่ะมันประมาณ แปดถึงสิบ เอ็ม เนาะก็คือถ้าเกิดแบบได้ออฟเน่าๆก็คือไป ก็ต้องไปซื้อมาใหม่อ่ะแล้วก็มาทำออฟใหม่ตั้งแต่ต้นก็คือต้องเอามาบวกเจ็ดแล้วเอาไปยัดออฟอะไรอย่างเงี้ย จนกว่าจะได้อันที่ต้องการอ่ะเออ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การ ยัดออปชั่นใส่ อุปกรณ์ที่ได้จาก Dungeon Horror Toy Factory นะครับอ่ะก็ ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ